นี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูอาวุธของ เงาะป่าซาไกหรือว่าชาวมันนินะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปทำคลิปนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่เนี่ยก็อาจจะยังไม่ทันได้ดูนะท่านก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมเคยเดินทางไปนะครับ ไปที่ทีมงานของผมแล้วก็ให้นำพาเข้าไปไปหาเผ่าชนเผ่านี้นะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันกับผม แล้วก็เป็นการมอบ ของที่ระลึกให้กันนะครับ ผมก็มอบสิ่งของให้เขานะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ ที่ผมไม่ได้มีโอกาส หรือว่าไม่ได้ไปถ่ายให้ดูตอนที่ส่งมอบให้กัน เดี๋ยวแต่ว่าผมพามาดูมา นี่เลยครับ นี่นะครับ เป็นลูกดอกนะครับให้ดูลำกล้องก่อนนะครับ ลำกล้องนี้ไม่มีเกลียวเหมือนปืนนะครับ เป็นลำกล้องตรงนะครับ เขาใช้แรงเป่านะครับ การบรรจุนะครับ ก็จะบรรจุจากล่างเนี่ยบรรจุแบบนี้เลยใส่อย่างนี้แล้วก็เป่า อย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้บรรจุเดี๋ยวให้ดูอ่า นี่นะครับ ที่เป็นใส่อะไรอะไรลูกดอกนะครับเนี่ย ดูลายไว้ก่อนดูลายลายนะครับนี่สวยมากเลย นะครับเขาทำให้นะครับ แล้วก็เป็นที่ระลึกนะครับ อ่าเขาจะใส่ลูกซ้อม ผมใช้คำว่าลูกซ้อมแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า อันนี้นะครับเป็นไม้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นวัตถุหรือว่าโลหะนะครับ เนี่ย นะครับ เป็นไม้นะครับ เอ่อไม่ได้อาบยาพิษนะครับ แต่อันนี้ โทษทีนะครับ อันตรายมาก อาบยาพิษครับ สีดำนะครับ โดนไม่ได้นะครับ ถ้าโดนก็คือเสียชีวิตเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็เวลาเขาไปเป่าสัตว์เนี่ยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะหักคา ลำตัวสัตว์ แล้วก็พิษมันก็จะกระจายตัวจนทำให้สัตว์นั้นนะครับ ก็เสียชีวิตนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ผมก็ ถือว่าเข้าถึงแล้วกันนะครับเนาะสำหรับผู้ติดตามท่านใหม่และท่านเก่านะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับอ๋อการบรรจุนะครับ เดี๋ยวผมจะบรรจุให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลูกซ้อมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเป่าให้ดูสักหนึ่งดอก อ่าเดี๋ยวผมวางก่อนนะครับ เขาจะใช้สำลีนะครับ อันนี้มันไม่ใช่สำลีนะมันเป็นวัสดุทางธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเราจะใช้สำสำลีที่เรามีอยู่นะแบบปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมอัดให้ดูนะครับ การบรรจุนะครับ ก็นะครับ อันนี้คือตรงที่เป่า อันนี้คือ ด้านปลายนะครับ ปลายกระบอกผมไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะครับ แล้วก็บรรจุสอดเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นี่ เดี๋ยวผม หันใส่ต้นนี้ดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ เอานะเป่าแล้วนะ อ่า นี่ดู นี่ ของคนป่าชาวมันนิหรือเงาะป่าซาไกนะครับท่านหมื่นอโยธยานะครับก็ไปคว้ามาแล้วนะครับ อ่าคือครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีความใฝ่ฝันที่อยากจะไปเจอ ชนเผ่านี้มานานมากนะครับตอนที่เรียนอยู่ตอนนั้นก็ประมาณปสามปสี่ปห้าประมาณนี้แหละนะเกี่ยวกับเงาะป่านะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็มาเจอนะครับนี่นะครับ ขอบคุณมากครับไว้เจอกัน